ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานจากคลินิกห้องน้ำนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube หมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการนะครับ โอเค วันนี้นะฮะเราเข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คและแก้ไขนะฮะปัญหาเดิมนะครับคือห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นนะครับ โอเค หน้างานนะฮะอยู่แถวดอนเมืองนะหมู่บ้านอยู่เจริญดอนเมืองนะฮะลูกค้าแจ้งว่าห้องน้ำมีกลิ่นนะฮะให้ช่างมาติดตั้งนะฮะเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะพอติดตั้งเสร็จใช้งานมาได้ สองถึงสาม วัน ห้องน้ำมีกลิ่นนะให้ช่างเข้ามาแก้ก็ไม่ยอมแก้นะฮะแล้วก็ชักโครกนะฮะเป็นของ American Standard เป็นชักโครกแบบชิ้นเดียวนะเหมือนเดิมคือแท้งกับโถถูกหล่อเป็นชิ้นเดียวกัน ใช้น้ำระบบเดียวคือ หก ลิตรนะฮะแล้วก็ระบบ flush เป็นอ่านี่อันนี้เป็น siphon jet นะฮะวนแล้วกระแทกนะฮะโอเค ปัญหาเบื้องต้นนะฮะกลิ่นเหม็นกลิ่นย้อนกลับที่เกิดจากชักโครกนะเมื่อสักครู่นะฮะเราทำการกดฟังเสียงเนี่ย น้ำนะมันจะดังครืมอยู่ตรงด้านหลังชักโครกแสดงว่ามีช่องว่างนะโอเค เดี๋ยวเบื้องต้นนะฮะเราจะทำการถอดรื้อชักโครกออกมาตรวจเช็คดูว่าติดตั้งถูกต้องไหมใส่อุปกรณ์ครบหรือเปล่านะโอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เรารื้อออกมาหน้างานจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ครับหลังจากที่เรารื้อชักโครกออกมานะฮะก็ช่างเขาใช้ตัว Quick Tape นะที่แถมมากับตัวสุขภัณฑ์เป็นการเก็บขอบแทนยาแนวนะซึ่งอันเนี้ยมันให้มาก็จริงแต่ว่าการรื้อประกอบในอนาคตอ่ะค่อนข้างที่จะยากนะเพราะมันมันแนบเกินถ้าใครไม่รู้หลักการวิธีการรื้อเนี่ยเสี่ยงทำให้โถแตกได้นะฮะผมแนะนำใช้เป็นซิลิโคนหรือว่า ปูนยาแนวดีกว่านะอย่าไปใช้มันที่มันแถมมามันยุ่งยากนะโอเค อ่าหลังจากที่เรารื้อโถออกมานะ ชักโครกเป็นแบบเดือยเสียบเข้ากับไอตัว connector ที่ผมเรียกว่าตัวตีนเป็ดนะฮะเช็คระยะท่อน้ำทิ้งนะฮะจากผนังถึง center อันนี้คือ center ของท่อของ สี่ นิ้วนะฮะ center จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง เซนครึ่งก็อยู่ในระยะที่ติดตั้งได้นะฮะโอเคคราวนี้นะฮะ จากที่เราสังเกตนะการติดตั้งนะสาเหตุที่ทำให้มีกลิ่นคือนี่ ตรงเนี้ยมีช่องว่าง เพราะอะไรเพราะว่า ท่อน้ำทิ้ง สี่ นิ้วเนี่ยมันอยู่ต่ำกว่าพื้นกระเบื้องนะพอมาอยู่ต่ำเนี่ยต่อให้เราใส่ตัว gasket ที่ทำหน้าที่ในการกันรั่วกันซึมกันกลิ่นเนี่ยมันก็ทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพก็คือมันปิดช่องไม่มิดนะมันเลยทำให้มีกลิ่นย้อนออกมานะเดี๋ยวเราจะต้องถอดอุปกรณ์ connector ตัวนี้ออกมาแล้วก็เช็คดูท่อว่ามันลึกลงไปจริงไหมนะแล้วก็ทำการแก้ไขนะพอแก้ไขเสร็จประกอบไปตัว connector กลับเข้าไปนะฮะแล้วก็ปิดช่องว่างให้มิดนะแล้วก็สำคัญสุดคือ ยางดำๆตัวนี้นะกับเดือยเซรามิกตรงนี้นะ จะต้องให้เดือยเซรามิกตรงนี้ เสียบลึกลงไปในรูนี้นะฮะเพื่ออะไรเพื่อให้ยางเนี่ยมันเป็นตัวบีบบีบกันรั่วกันซึมกันกลิ่นจากช่องตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ ซึ่งความเป็นจริงไอ้พวกกาว ยาแนวพวก ซิลิโคนอะไรพวกนี้ จุดเนี้ยไม่จำเป็นต้องเอามาทาหรือมาปิดช่องไว้แบบนี้นะแค่ ยางตัวนี้มันบีบรัดมันก็สามารถที่จะป้องกันกลิ่นป้องกันน้ำรั่วได้แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวจะรื้อไอ้ตัวนี้ดูว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ นี่นะครับเป็นอย่างที่เราสันนิษฐานไว้จริงๆนะครับว่า ท่อ พี วี ซี เนี่ยมันลึกกว่าพื้นกระเบื้องนะฮะแล้วก็มันเป็นข้อต่องอเก้าสิบโดยที่ไม่มีการเสริมท่อนะฮะมันจึงทำให้เวลาเราใส่ตัวเนี้ยเข้าไปก็จริงนะ มัน ท่อมันลึกและท่อมันกว้างทำให้ตัวหน้าหน้ายางกันกลิ่นตัวเนี้ยมันไม่แนบมันไม่ปิดช่องนะมันเลยทำให้มีกลิ่นเล็ดลอดออกมานะเดี๋ยวเราจะแก้ไขนะฮะด้วยการ แต่งท่อตรงนี้ใหม่นะแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ให้ให้พอดีระยะ center แล้วก็ปิดช่องว่างตรงนี้ให้มิดก็จบปัญหาเรื่องกลิ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคก็จบครับเคสนี้ครับรู้ปัญหาถ้าก็รู้วิธีแก้นะ ก็เดี๋ยวจะแก้ไขหน้างานประกอบติดตั้งกลับก็ถือว่าจบปัญหาเรื่องกลิ่นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครสนใจงานแก้ไขกลิ่นก็ เข้าไปดูในหน้าโปรไฟล์นะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะฮะมีเบอร์โทรมีข้อมูลติดต่อก็สามารถติดต่อมาได้นะผมกล้าพูดและกล้ารับประกันได้เลยว่า ปัญหาเรื่องกลิ่นย้อนในห้องน้ำที่เกิดจากชักโครกนะ ช่างส้วมในตำนานคลินิกห้องน้ำนะสามารถแก้ไขปัญหาจบได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับจบครับขอบคุณครับ ครับหลังจากที่เรารื้อถอนแก้ไขหน้างานแล้วก็ติดตั้งกลับเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะฮะ test ครั้งสุดท้ายหลังจากที่เรา test ก่อนที่จะเก็บขอบยาแนวแล้วนะฮะก็ ทดสอบการฝัดทดสอบการรั่วซึมทดสอบการใช้งานนะฮะก็คือเป็นระบบไซฟอนเจ็ตนะฮะวนแล้วก็แทกใช้น้ำตัวนี้น่าจะ สี่จุดแปด ลิตรจาก American Standard นะแล้วก็ทำการเปลี่ยน Stop Valve ให้ลูกค้านะเพราะว่าตอนแรกเนี่ยฝั่งนี้นะฮะใช้เป็น nipple ผอพอนะฮะไม่มีวาล์วเปิดปิดน้ำนะตัวนู้นก็เป็นใช้เป็นตัว ball valve ซันว่าธรรมดาเปลี่ยนเป็น Stop Valve เปิดปิดที่เป็นสแตนเลสสามศูนย์สี่ให้ลูกค้าเรียบร้อยใส่วาล์วมันจะง่ายเวลาซ่อมเปลี่ยน พวกสายฉีดซ่อมชักโครกอะไรพวกนี้มันจะง่ายคือเราไม่ต้องไปปิด main ใหญ่เราปิดแค่เฉพาะจุดได้นะโอเคคราวนี้ทดสอบการใช้งานนะกดแล้วปล่อย หลังจากแก้ไขกลิ่นเรียบร้อยติดตั้งกลับเรียบร้อยแล้วก็เพิ่มระดับน้ำในแทงหม้อน้ำให้ลูกค้าเพิ่มอีกขึ้นมาอีก นิดหนึ่งแล้วนะก็ทดสอบการใช้งานไซฟอนเจ็ตกดแล้วปล่อยนะครับ นี่นะเป็นการฝัดที่เต็มประสิทธิภาพทำงานปกติของระบบฝัดรุ่นนี้นะและมันมีความแตกต่างคือหลังจากที่เรารื้อถอนแก้ไขแล้วเนี่ยเสียงอ่ะมันจะดังเฉพาะน้ำไหลลงโถอย่างเดียวนะไม่มีดังครืมอยู่ตรงหลังชักโครกนะก่อนที่เราทำการรื้อเนี่ยกดปุ๊บนะเสียงจะดังครืมเหมือนเสียงอากาศออกด้านหลังชักโครกนะก็แก้ไขเรียบร้อยก็ใช้งานได้ปกตินะครับโอเคเรียบร้อยขอบคุณครับ